คุณเคยพบเรื่องราวน่าขนลุกในขณะเดินทางไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนขับรถคนหนึ่ง ในขณะที่กลับจากการไปส่งผู้โดยสารที่จุดหมาย ชิน ชายวัย 35 ปี ใบหน้าคมเข้ม กำลังพับเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางขนาดเล็ก ในขณะที่โทรศัพท์มือถือดังขึ้น
ครับ รับผู้โดยสารไปอีสาน คืนนี้เลยเหรอครับ
เขาเหลือบมองนาฬิกาที่ผนัง เข็มชี้ไปที่เลข 10 แสดงว่าเป็นเวลา 4 ทุ่ม
ราคาเท่าไหร่ครับ โอเคแล้วครับ ผมจะไปรับตอนนี้เลย
ชินขับรถเก๋งสีเงินคันเก่า มีผู้โดยสารชายสองคน อายุประมาณ 40 ปี แต่งตัวเรียบง่าย สายตาอ่อนล้า นั่งเงียบ ชินมองผ่านกระจกมองหลัง สบตากับผู้โดยสารคนหนึ่งสั้นๆ เสียง GPS ดังขึ้น ขับตรงไป 200 เมตร แล้วเลี้ยวขวา
พวกคุณจะไปทำอะไรที่บ้านเกิดเหรอครับ ดึกขนาดนี้
กลับไปงานศพญาตินะ
อ๋อครับ เสียใจด้วยนะครับ
รถแล่นไปบนถนนที่มืดสลัว แสงไฟจากหมู่บ้านริมทางหายไป ความมืดรอบด้านถูกตัดด้วยแสงไฟหน้ารถเท่านั้น นาฬิกาแสดงเวลา 1:37 น.ชินสังเกตเห็นผู้โดยสารทั้งสองคนหลับไปแล้ว เขาเปิดวิทยุเบาๆ เพื่อไม่ให้ง่วง มีเพียงเสียงวิทยุคลื่นสัญญาณไม่ชัด และเสียงล้อรถบดถนน ชินคิดในใจ ไกลจริงๆเลย ยังอีกไกลไหมนะ เสียง GPS อีก 50 กิโลเมตรถึงจุดหมาย นาฬิกาบนคอนโซลรถแสดงเวลา 2:55 น.รถของชินจอดอยู่ตรงหน้าวัดเก่าแก่ มีประตูวัดเก่าผุพัง แสงไฟจากรถส่องไปที่ป้ายวัด ซึ่งเลือนรางจนอ่านไม่ออก
พวกคุณครับ ผมว่าเราน่าจะมาผิดทาง GPS พามาที่วัดนี้ครับ
ผู้โดยสารทั้งสองคนสะดุ้งตื่น มองออกไปนอกหน้าต่าง
ไม่ผิดหรอกครับ นี่แหละทางเข้าไปผ่านวัดนี้ แล้วจะถึงหมู่บ้านแรก พอผ่านหมู่บ้านนั้นไป จะเจอหมู่บ้านของเราอยู่สุดทาง
แน่ใจนะครับ
เราแน่ใจสิ เราเกิดที่นี่นะ
แสงไฟหน้ารถสาดส่องให้เห็นโบสถ์เก่า เมรุร้าง และศาลาที่มีสภาพทรุดโทรม ไม่มีแสงไฟใดๆในวัดเลย มีเพียงเงาดำทาบทับกันไปมา
วัดร้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีพระอยู่ มีแต่คนเฝ้า
รถแล่นผ่านหมู่บ้านเล็กๆ บ้านไม้เก่าเรียง รายสองข้างทางไม่มีแสงไฟจากบ้านเรือนเลย แต่มีโคมไฟสีส้ม แขวนหน้าบ้านบางหลัง แสงไฟให้บรรยากาศน่าขนลุก ชินมองผ่านกระจกหน้ารถ สังเกตเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนน สวมชุดขาว ไม่มีรองเท้า ชิน พูดเบาๆ เด็กยังไม่นอนอีกเหรอ ดึกป่านนี้ผู้โดยสารทั้งสองไม่ตอบ นั่งเงียบมองออกไปนอกหน้าต่าง นาฬิกาบนคอนโซลรถแสดงเวลา 3:10 น.รถจอดหน้าบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง มีแสงไฟสว่าง และมีผ้าขาวแขวนอยู่หน้าบ้าน มีพวงหรีดวางอยู่ข้างประตู ผู้โดยสารทั้งสองคน ลงจากรถ ชิน ลงจากรถตาม
พี่คงเหนื่อยมากแล้ว นอนที่นี่สักพักไหม เดี๋ยวเช้าค่อยกลับ
ชิน มองไปที่บ้าน เห็นโล่งโศพวางอยู่ในบ้าน
เออ ไม่เป็นไรครับ ผมขอล้างหน้าแล้วกลับเลยดีกว่า
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังบ้านครับ
ชินล้างหน้า มองตัวเองในกระจกที่แตกร้าว เขาสังเกตเห็นว่ามีรอยน้ำตาสีแดงไหลจากมุมกระจก ชิน สะดุ้งถอยหลัง เขารีบเช็ดหน้า แล้วออกจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว นาฬิกาแสดงเวลา 3:25 น.ชินขับรถ ออกจากหมู่บ้าน มองกระจกมอง หลังสลับกับมองถนนข้างหน้า เปิด GPS เพื่อนำทางกลับบ้าน
เรากลับทางเดิมดีกว่า ไม่อยากผ่านวัดนั่นอีก
เขากำลังจะเลี้ยวกลับไปทางเดิม แต่ GPS ส่งเสียงเตือน ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่า ประหยัดเวลาได้ 30 นาที กดเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง ชินมองหน้าจอ GPS ที่แสดงเส้นทางใหม่ ซึ่งไม่ต้องผ่านวัด เขาลังเลชั่วครู่
ประหยัดได้ตั้ง30 นาที ไม่ต้องผ่านวัดด้วย เอาเลย
รถเลี้ยวเข้าถนนเส้นเล็กที่แคบกว่าเดิม ไม่มีไฟถนน มีแต่ความมืดสลัว ต้นไม้สองข้างทางสูงเสียดฟ้า รถแล่นช้าลงบนถนนลูกรังที่แคบและขรุขระ ล้อรถสั่นกระเทือนตลอดทาง แสงไฟจากรถสาดส่อง ให้เห็นต้นยางพาราเรียงรายสองข้างทาง น้ำยางไหลลงมาตามลำต้น ราวกับน้ำตา
นี่มันที่ไหนวะ ทำไม GPS พาเรามาที่นี่
เขาพยายามกดโทรศัพท์เพื่อโทรหาลูกค้า แต่พบว่าไม่มีสัญญาณ เสียงปัก ดังขึ้นจากด้านหน้ารถ ชินสะดุ้ง เบรกรถกระทันหัน
อะไรวะ ชนอะไรหรือเปล่า
เขามองออกไปนอกกระจกแต่มองไม่เห็นอะไร จึงค่อยๆขับรถต่อไป อย่างระมัดระวัง สีหน้าตื่นตระหนก หยาดเหือไหลลงมาตามขมับ ชินขับรถตามถนนลูกรังมาสักพัก แต่กลับมาถึงจุดเดิมที่เคยผ่านมาแล้ว เขาจอดรถมองออกไปนอกกระจกอย่างงุนงง
นี่มันจุดเดิมนี่หว่า ทำไมมันนวลกลับมาที่เดิม นั่นมัน ศาล เมื่อกี้เราชนศาลเหรอ
เขาตบไฟสูงเพื่อให้มองเห็นชัดขึ้น แสงไฟสาดไปข้างหน้าเผยให้เห็นซากไม้หักพังเป็นรูปศาลเล็กๆที่พังราวกับเพิ่งถูกชน อยู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับลงทันที ไฟหน้ารถยังสว่างอยู่ แต่ก็เริ่มรีลง ชินพยายามสตาร์ทรถแต่ไม่ติด
อยู่ด้วยกันก่อนนะ อย่าทำอย่างนี้สิวะ
ในจังหวะนั้นเอง ไฟรถก็ดับสนิท เขาสังเกต เห็นเงาดำคลานออกมาจากหลังศาลที่พัง เงานั้นค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางรถ ความมืดสนิทปกคลุมทั้งหมด ชินหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ปิดเสียงโทรศัพท์และนั่งเงียบนิ่ง มีเพียงแสงจอโทรศัพท์ส่องใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงฝีเท้าย่ำบนพื้นหญ้าดังรอบรถ เหมือนมีคนเดินวนรอบรถไปมา ชินหายใจแผ่วเบา นั่งนิ่งไม่กล้าขยับ
จะเป็นใครก็ตามที อย่าทำอะไรผมเลยนะ ผมกลัวแล้ว
เสียงฝีเท้าเงียบลง ความเงียบกดดันน่าอึดอัด แล้วจู่ๆหน้าจอ GPS ก็สว่างขึ้นมาเอง กลับรถ กลับรถ ชินสะดุ้ง มองที่จอ GPS อย่างตกใจ แต่ในที่สุดก็พยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง คราวนี้ เครื่องยนต์ติด ไฟหน้ารถสว่างขึ้นอีกครั้ง ชินโล่งออกเป็นอย่างมาก
ค่อยยังชั่ว ติดแล้ว ไปกันเถอะ
ชินเข้าเกียร์ถอย เมื่อรถเริ่มถอย เซ็นเซอร์ถอยหลังส่งเสียงเตือนปิ๊บปิ๊บปิ๊บต่อเนื่อง
เฮ้ย ชนอะไรวะ
ในจอมอนิเตอร์ ปรากฏภาพ ขาคนสีดำยืนขวางอยู่ด้านหลังรถ ชินตกใจแต่ตัดสินใจ ถอยรถต่อทันที รถถอยผ่านสิ่งนั้นไป โดยไม่มีอะไรขวาง รถแล่นออกจากป่ายางอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูง ชินหันมองข้างทางด้วยหางตาเป็นระยะ เห็นเงาดำยืนอยู่ข้างทางเป็นระยะ แต่เขาไม่หยุดรถ เสียง GPS แจ้งเตือน ขับตรงไป 500 เมตร แล้วเลี้ยวขวา
อย่ามาหลอกผมอีกนะ ขอให้พาผมออกไปจากที่นี่เถอะ
นาฬิกาบนคอนโซลแสดงเวลา 4:50 น.ชินขับมาถึงศาลารถเล็กๆริมถนน มีคนนั่งอยู่สองคนเป็นคุณตาคุณยายสูงอายุ เขาจอดรถและลงไปหา
คุณลุงคุณป้าครับผม หลงทางมาจากในป่ายาง ผมเจออะไรแปลกๆที่นั่นครับ
นั่งพักก่อนสิหนุ่ม ดูท่าทางเหนื่อยมากนะ
อีกไม่นานก็จะสว่างแล้ว
ชินนั่งลงที่ศาลา เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณตาคุณยายฟัง แสงแรกของวัน ส่องมาที่ใบหน้าของชินที่นอนหลับอยู่บนเนินดินริมทาง เขาสะดุ้งตื่นขึ้น มองไปรอบๆอย่างงุนงง ไม่มีศาลารถไม่มีคุณตาคุณยาย อย่างที่เขาพบเมื่อคืน รถของเขาจอดอยู่ไม่ไกล ด้านขวามือมีศาลตายายเล็กๆตั้งอยู่ ด้านซ้ายมีป้าย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แสดงว่าเป็นทางออกจากหมู่บ้าน ชินลุกขึ้นเดินไปที่ศาลตายาย ก้มลงไว้อย่างนอบน้อม ชิน กล่าวเบาๆ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตผม และขอโทษที่ชนศาลโดยไม่ตั้งใจ เขาเดินกลับไปที่รถ ก่อนจะขึ้นรถ เขาหันกลับไปมองศาลอีกครั้ง ชั่วขณะหนึ่งเขาเห็นภาพคุณตาคุณยายยืนอยู่ข้างศาลยิ้มให้เขา แต่เมื่อกระพริบตา ภาพนั้นก็หายไป ชินขึ้นรถ มองที่ GPS ที่ปิดอยู่ เขาไม่เปิดมัน แต่ขับรถตามถนนใหญ่ที่เห็นชัดเจนในแสงอาทิตย์ยามเช้า แล้วคุณล่ะ เคยใช้เส้นทางลัดจาก GPS แล้วพบเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ ตามเส้นทางนั้นบ้างไหม